สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเปลี่ยนกระถางฟาโรห์นะคะ ย้ายกระถางให้น้องนะคะ ฟาโรห์ต้นนี้มาอยู่กับเราได้ 27 วันแล้วนะคะ รับน้องมาอยู่ด้วยวันที่ 28 ตุลาคมค่ะ ก็คือเดือนที่แล้วนะคะ 28 เดือนที่แล้ว วันนี้ก็วันที่ 25 พฤศจิกายนนะคะ อีก 3 วันก็จะครบเดือนนะคะ น้องเป็นไม้ปลายไหลนะคะ หน้าก็จะสวยมากเลย เปลี่ยนกระถาง ให้ดูหน้าเขานะคะ หน้าเขา หน้าดุมากเลยนะคะ หน้าโหดมาก จะค่อยๆเปลี่ยนนะคะ ตอนที่รับมาเราก็ ย้ายกระถางให้น้องเลย เปลี่ยนเป็นกระถางใบนี้นะคะ พอทีนี้เขาอยู่กับเรามาก็จะถึงเดือนแล้วนะคะ จะเกือบเดือนแล้วน้องโตมาก น้องโตไวมากเลยนะคะ เดี๋ยวเรา ค่อยๆลื้อนะคะ กลัวว่าจะโดนไหล น้องมีไหลหรือยัง มาลุ้นกันค่ะ มาลุ้นกันนะคะ ว่าน้อง1 เดือน ไม่ถึง1 เดือน มีไหลหรือยัง เพราะแมวน้ำฉีด ทำงั้นเหรอ มีไหม ระบบรากนะคะ เราก็จะได้ดูระบบรากของน้องด้วยนะคะ น้องฟาโล ระบบรากเดินดีมากเลยค่ะ ระบบรากเดินดีมากเลยนะคะ แต่ยังไม่มีไหล ยังไม่มีไหลนะคะ ก็ลองเอาน้ำฉีดดูดิ เดี๋ยวเราจะเอาน้ำฉีดดูที่โคนต้นเขานะคะว่า น้องมีไหลหรือยัง เบาๆนะ เอายังเลยนะคะ น้องยังไม่ให้ไหลนะคะ ยังไม่มี ว้าย อันนี้น้องเป็นน้องปลายไหลนะคะ น้องฟาโล ต้นนี้ต้นปลายไหลนะคะ สวยมาก หน้าโหดมากๆเลยค่ะ ดิน เปลี่ยนดินให้น้องนะคะ ส่วนผสมดินเราใช้เป็น ดินใบก้ามปูนะคะ มีเพอร์ไลท์ผสมด้วยนะคะ ใบก้ามปูร่อนละเอียดแล้วก็ใบก้ามปูหยาบนะคะ ผสมกันนะคะ ขยายกระถางให้น้องใหญ่ขึ้นนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเอาปุ๋ยมาใส่ให้น้องนะคะ เราจะใช้ปุ๋ย เป็นปุ๋ยบัวนะคะ เอาปุ๋ยบัวมาวาง ปุ๋ยบัว เม็ดสีเขียวนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันอีก1 เดือนนะคะ เดือนหน้าเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้ดูนะคะ ว่าน้อง จะโตขึ้นเยอะแค่ไหนนะคะ นี่น้องขายดีค่ะ ขายดี น้องขายดีนะคะ แบ่งครึ่งนะคะ แบ่งครึ่ง เราก็จะฝังไว้นะคะ เราไม่ต้องใช้เยอะนะคะ เพราะเขา เป็นไม้ที่เพิ่งโตนะคะ น้องได้ มาอยู่กับเรายังไม่ถึงเดือนค่ะ ก็เป็นการเสร็จสิ้นในการเปลี่ยนดินเปลี่ยนกระถางให้น้องนะคะ น้องฟาโรห์ค่ะ จะถ่ายหน้าให้ดูนะคะ นี่ หน้าเขาดุมากนะคะ อันนี้เป็นยอดใหม่นะคะ เป็นยอดใหม่ อีก1 เดือนเราจะมาอัปเดตให้ดูนะคะ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ